สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม dragonmania อภินิหารตำนานมังกร อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตมาแชร์เรื่องของมังกรธาตุปฏิปักษ์เนาะ ฟังไม่ผิดครับสำหรับเพื่อนๆบางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่ามังกรธาตุปฏิปักษ์คืออะไร มีไว้เพื่ออะไร แต่ผมขออนุญาตแนะนำเลยว่าสำหรับเพื่อนๆผู้เล่นทุกคนแรกๆเริ่มแรกเนาะสำหรับสายฟรีต้องมี เพราะว่าอะไร เพราะว่ามังกรธาตุปฏิปักษ์เนี่ย มันจะเป็นตัวที่นำให้เราเนี่ยไปสู่ผสมพันธุ์มังกรในระดับตำนานได้ครับ โดยที่ไม่ต้องเติมเงินเลยแม้แต่บาทเดียวเนาะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราลองมาดูก่อนว่ามังกรธาตุปฏิปักษ์เนี่ย มีตัวอะไรบ้างและวิธีดูนะครับดูยังไง เอาล่ะเริ่มแรกนะครับเพื่อนๆให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปสู่ตัวนี้ ถ้ำผสมพันธุ์นะครับพอกดมาเพื่อนๆเห็นไหมจะมีตัวเป็นเครื่องหมายตรงนี้ครับเครื่องหมายตกใจเนี่ยคล้ายๆเครื่องหมายตกใจตรงนี้ พอเพื่อนๆกดเข้าไปดูนะครับแล้วก็กดลูกศรตัวนี้ไปเรื่อยๆจนถึงหน้าขวาสุด เขาจะบอกเลยเห็นไหมครับว่า ในเนี้ยเขาจะเขียนรายละเอียดบอกเลยว่าเจ้าไม่สามารถ ใช้มังกรพื้นฐานธาตุที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันในการผสมพันธุ์ แต่เจ้าสามารถใช้มังกรลูกผสมเป็นพ่อแม่เพื่อรับส่วนผสมธาตุพิเศษเหล่านั้นได้ มังกรธาตุปฏิปักษ์ จะเป็นกุญแจสำคัญในการผสมมังกรในตำนานอันทรงพลัง มันคืออะไรอันดับแรกก็คืออย่างนี้ครับตัวเนี้ยจะเป็นมังกรทานตะวันเพื่อนๆเห็นไหมจะเป็นธาตุพืชกับไฟ เดี๋ยวก่อนอันดับก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนาะเรามาดูก่อนว่ามังกรธาตุปฏิปักษ์เนี่ยก็คือความหมายง่ายๆเนี่ยคือธาตุที่ไม่ถูกกันน่ะธาตุที่ไม่ถูกกันคือไม่สามารถจะเอาธาตุนี้กับธาตุนี้มาผสมกันได้เพื่อจะให้มันออกมาเป็นธาตุผสมเช่น ไฟกับพืชเห็นไหมครับไฟกับพืชเนี่ยไม่ถูกกันสมมุติว่าตัวเนี้ยเป็นมังกรทานตะวันเนาะเราต้องการมังกรทานตะวันมันจะเป็นธาตุพืชกับธาตุไฟใช่ไหมครับเราไม่สามารถจะเอามังกรไฟกับมังกรพืชเนี่ยมาผสมกันโดยตรงให้ออกมาเป็นมังกรทานตะวันได้ ถูกไหมปกติถ้าเราอยากได้มังกรธาตุที่มีไฟกับน้ำอยู่ด้วยกันเราก็ต้องไปหามังกรไฟกับมังกรน้ำผสมกันเราก็จะได้เป็นลูกผสมมาก็คือเป็นมังกรที่มี2ธาตุ ธาตุน้ำกับธาตุไฟอยู่ด้วยกันถูกต้องไหมครับ แต่ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นธาตุพิเศษซึ่งเราไม่สามารถเอาธาตุพวกเนี้ยมาผสมกันโดยตรงได้อย่างนี้เนี่ยเขาจะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราต้องการมังกรทานตะวัน มังกรทานตะวันที่มีธาตุพืชกับธาตุไฟนะครับมาผสมกันเนี่ยเราจะต้องใช้ลูกผสมอยู่แล้วเช่นมังกรฟอนตัวนี้เห็นไหมครับมังกรฟอนตัวนี้จะมีธาตุพืชกับธาตุดินแล้วก็จะเป็นมังกรอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นธาตุไฟกับธาตุน้ำคือถ้าเป็นลูกผสมเนี่ยระหว่างไฟกับพืชเนี่ยมันสามารถผสมกันได้แล้วก็จะมีโอกาสได้ตัวมังกรทานตะวันออกมา นี่แหละครับธาตุปฏิปักษ์แล้วถ้าถามว่าธาตุปฏิปักษ์ จริงๆทำไมต้องมีแล้วมันสำคัญตรงไหนมันจะเป็นตัวผสมเช่นถ้าเราได้ผสมมาแล้วทานตะวันตัวระหว่างพืชกับไฟมาแล้วนะครับและอีกตัวหนึ่งเรามีธาตุโลหะกับน้ำมาผสมแล้วเช่นก็คือมังกรประหลอดถ้าเราคู่นี้ผสมกันเรามี โอกาสที่เราจะได้มังกรระดับตำนาน มังกรระดับตำนานยังไงงั้นผมยกตัวอย่างเลยเนาะสมมุติว่าตัวนี้ธาตุปฏิปักษ์อันนี้คือผมผสมแล้วนะครับก็จะเป็นมังกรทานตะวันเราหาไปก่อนมังกรทานตะวันเห็นไหมครับว่า เดี๋ยวนะมังกรทานตะวัน เพื่อนๆเห็นไหมว่ามังกรทานตะวันเนี่ยจะมีธาตุไฟกับธาตุพืชที่ผมผสมเรียบร้อยแล้วเขาเรียกธาตุปฏิปักษ์อยู่ในตัวมังกรเดียวกันส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นมังกร ประหลอด มังกรประหลอดก็จะเป็นธาตุ โลหะกับธาตุน้ำซึ่งเป็นธาตุปฏิปักษ์กันเนาะอยู่ด้วยกันทีนี้ถ้าเราเอา2ตัวนี้มาผสมกันนะครับผลลัพธ์ที่ได้ เราก็จะได้ไข่ตามนี้เลยเห็นไหมครับไข่ตามนี้โอกาสที่เราจะผสมได้ก็จะมีหลายระดับแต่จุดไฮไลท์ของเราคือตัวแรกครับตัวนี้ เพื่อนๆเห็นอะไรไหม มังกรเงือกก็คือเป็นมังกรระดับตำนาน เห็นไหมโดยที่เราไม่ต้องเติมเงินแต่เราก็มีโอกาสผสมได้มังกรระดับตำนานเอาละครับทีนี้วันนี้ผมจะยังไม่ได้มาแนะนำในการผสมมังกรระดับตำนานเนาะแต่จะมาบอกเพื่อนๆถึงวิธีผสมพันธุ์ มังกรที่เป็นธาตุปฏิปักษ์ให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเราค่อยต่อไปอีกสัก EP หนึ่งเนาะไม่งั้นเดี๋ยวจะยาวเกินไปเอาละครับเดี๋ยวผมสรุปให้ง่ายสั้นๆให้เพื่อนๆเลยก็คือมังกรที่เป็นธาตุปฏิปักษ์จะมีทั้งหมด5ตัว นะครับจะมีทั้งหมด5ตัวนั้นมีอะไรบ้าง เอาละตัวแรกก็จะเป็นเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมออกไปตรงนี้ก่อนตัวแรกที่เพื่อนๆต้องมีก็คือเป็นมังกร ทานตะวันก็คือตัวนี้นะครับตัวแรกนะเพื่อนๆมังกรทานตะวันตัวที่2จะเป็นมังกรแม่เหล็ก เดี๋ยวดูนะมังกรแม่เหล็กมังกรแม่เหล็ก โอเคก็จะเป็นตัวนี้เนาะ มังกรแม่เหล็กก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นธาตุดินกับธาตุจู่โจมว่างเปล่าโทษนะครับเป็นธาตุว่างเปล่าเนาะโอเคตัวต่อไปตัวที่3เนาะก็จะเป็นมังกรประหลอด มังกรประหลอด มังกรประหลอดอยู่ไหนล่ะออกมา มังกรประหลอดก็จะเป็นโลหะกับน้ำนะครับตัวที่3เนาะแล้วก็ตัวที่4จะเป็นมังกรสายฟ้า มังกรสายฟ้า ชึบก็จะเป็นตัวนี้ธาตุพลังงานกับธาตุลมอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นมังกร จักรพรรดิ เดี๋ยวนะมังกรจักรพรรดิก็คือตัวนี้ จะเป็นธาตุแสงกับธาตุเงา อยู่ด้วยกัน นะครับทีนี้ก็วิธีการผสมพันธุ์ เลยผมก็ขออนุญาตแนะนำเลยว่าสมมติถ้าเพื่อนๆจะผสมพันธุ์สมมติสำหรับคนที่ยังไม่มีเนาะคนที่ต้องการมังกรทานตะวันมันจะเป็นธาตุไฟกับธาตุพืชถูกต้องไหมครับสมมุติเราเอาไฟมาก่อนสมมุติเอาไฟมาธาตุหนึ่งอะไรก็ได้เดี๋ยวนะผมลองยกตัวอย่างเนาะสำหรับคนที่มี2ธาตุเนาะสมมุติเราเอาไฟกับลม อีกตัวหนึ่งก็ต้องเป็นพืชใช่ไหมตัวไหนก็ได้แต่ขอให้มีธาตุพืชถูกไหมครับธาตุพืช2ธาตุตัวนี้ผมเอาพืชกับโลหะ เห็นไหมครับ จะมีโอกาสผสมได้มังกรทานตะวัน มีมังกรอะไรบ้างมังกรเมล็ดพืชสงครามพายุหมุนใบไม้ ใบมีดแล้วก็มังกรทานตะวันตัวแรกก็จะมีโอกาสถ้าเจ้าคู่นี้ผสมกันเนี่ยก็จะได้มีโอกาสผสมได้มังกรทานตะวันแต่อย่าพึ่งครับผม ถ้าเราผสมตรงนี้โอกาสที่เราจะได้ทานตะวันเนี่ยมังกรปฏิปักษ์เนี่ยเราจะมีโอกาสได้แค่ตัวเดียวถูกไหมก็คือจะได้มังกรทานตะวันตัวเดียวแต่ถ้าเราใช้มังกรธาตุปฏิปักษ์ ที่กัน สองธาตุ สองธาตุยังไงเดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างแทนที่เราจะเอาสองธาตุนี้คือไฟกับพืชเป็นปฏิปักษ์กัน แล้วก็จะเอาลมกับแม่เหล็กใช่ไหมคู่นี้มันจะเป็นลมไฟแล้วก็พืชกับแม่เหล็กถูกไหมครับมันจะเป็นธาตุปฏิปักษ์กันแค่ คู่เดียวแต่ถ้าเราเปลี่ยน เปลี่ยนยังไงถ้าเราเปลี่ยนให้ตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยเป็นธาตุปฏิปักษ์กันสองธาตุเลย มันจะเพิ่มโอกาสที่เราจะผสมได้มังกรธาตุปฏิปักษ์เนี่ยออกมา2ตัว2ตัวยังไงยกตัวอย่างอย่างอันนี้ผมลองหามาเนาะผมลองใช้เปลี่ยนเป็นมังกรลูกอม เดี๋ยวนะมังกรลูกอมส่วนอีกตัวหนึ่งผมจะใช้เป็นมังกรสงคราม มังกรสงครามเพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ตัวนี้มังกรลูกอมจะมีธาตุพืชกับธาตุน้ำแล้วก็ธาตุโลหะกับธาตุไฟสำหรับมังกรสงครามเนาะตัวนี้เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมว่ามันจะมีธาตุพืช กับธาตุไฟที่เป็นปฏิปักษ์กัน หมายความว่าถ้าคู่นี้ผสมกันเราจะมีโอกาสได้ มังกรทานตะวันถูกไหมเพราะว่าเรามีไฟเรามีพืชกับไฟผสมกันนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นธาตุน้ำกับธาตุโลหะซึ่งธาตุน้ำกับธาตุโลหะเนี่ยก็เป็นปฏิปักษ์ต่อกันถูกไหมครับดังนั้นถ้าเราคู่นี้ผสมกันเราจะมีโอกาสผสมได้ทั้งมังกรทานตะวันและก็มังกรประหลอดโดยที่ มันเพิ่มโอกาสอะแทนที่จะเราไปเอาไปผสมพันธุ์ตัวที่ได้ปฏิปักษ์มีโอกาสได้ตัวมังกรที่เป็นธาตุปฏิปักษ์แค่ตัวเดียว เรามาเพิ่มโอกาสได้2ตัวเลยง่ายกว่านะครับไม่ว่าจะออกมาเป็นตัวไหนก็ได้สำหรับคนที่ยังไม่มีหมดเลยเนาะโอเคทีนี้เรามาดูกันว่าผลลัพธ์สมมุติเราเลือกมังกรได้แล้วนะครับเรามาดูผลลัพธ์ เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมว่าตัวเนี้ยมันก็จะมีมังกรหลากหลายเลยโอกาสที่ได้แต่เรามาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้โอกาสที่เราจะได้ก็คือมีมังกรประหลอดแล้ว1ตัวเห็นไหม มังกรประหลอด1ตัวอีกตัวหนึ่งจะเป็นมังกรทานตะวัน เป็นไงครับมันก็เหมือนกับจริงๆมันก็เป็นการย่นเวลาในการผสมพันธุ์แล้วก็เพิ่มโอกาสที่จะได้มังกรธาตุปฏิปักษ์แต่เราก็เลือกไม่ได้เนาะว่ามันจะออกมามันจะออกไข่ตัวไหนมาเพราะการผสมพันธุ์มังกรบางทีก็อยู่ที่ดวงด้วยเนาะอันเนี้ยก็อยู่ที่เพื่อนๆแต่ละคนมันไม่ได้มีแบบว่าตายตัวว่าต้องผสมกี่ครั้งถึงจะได้ตัวนี้ตัวนี้แต่เราก็เพิ่มโอกาสเข้าไปเช่นสำหรับคนที่ยังไม่มี ก็อาจจะได้ทานตะวันก็ได้หรืออาจจะได้ประหลอดก็ได้ตัวใดตัวหนึ่งก่อนเนาะก็จะเป็นลักษณะนี้โอเคทีนี้หลังจากเราแนะนำมังกรคู่นี้ที่จะผสมได้มังกรทานตะวันกับประหลอดไปแล้วเนาะต่อไปผมแนะนำครับสำหรับเพื่อนๆให้ใช้มังกรไทเกอร์อันนี้เราจะผสมต่อไปเราจะผสมมังกรแม่เหล็กกับสายฟ้าเนาะให้ใช้มังกรไทเกอร์ เดี๋ยวนะไทเกอร์ไทเกอร์อ้าวไม่มีเหรอ เดี๋ยวนะครับมังกรไทเกอร์ไปไหนล่ะ ไทเกอร์อยู่ไหนจ๊ะ มังกรไทเกอร์ไม่มีเหรอ ไทเกอร์มีไหมไทเกอร์มีไหม อ่ะไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน ชึบชึบชึบตัวนี้ให้ใช้มังกรหมอกเดี๋ยวนะหมอกอยู่ไซหมอกอยู่ไซ โอเค ส่วนอีกอันนึงเดี๋ยวเราใช้เป็นมังกร ไทเกอร์ อันนี้จะเป็นธาตุดินกะลมไปแล้วต่อไปให้ใช้สายฟ้ากะว่างเปล่า ทำไมหาไม่เจอล่ะไทเกอร์ผม ไทเกอร์ไปไหนไทเกอร์ไปไหน ไทเกอร์ไปไหนล่ะเมื่อกี้ยังหาเจออยู่เลยอ่ะเพื่อนๆ อ๋อไม่ใช่ไทเกอร์น่าจะเป็นไกเกอร์ไหมผมมองผิดโอเคครับเป็นมังกรไกเกอร์เนาะกอไก่ผมมองเป็นทอทหารโอเคสำหรับ ตัวธาตุปฏิปักษ์อีก2ตัวนะครับจะเป็นมังกรแม่เหล็กกับสายฟ้าเราผมแนะนำให้ใช้เป็นมังกรไกเกอร์กับมังกรหมอกเนาะพอใช้คู่เพราะว่าคู่นี้มันจะมีธาตุดินกับอย่างไกเกอร์เนี่ยครับจะเป็นธาตุดินกับพลังงานเนาะสายฟ้าแล้วก็มังกรหมอกเนี่ยจะเป็นว่างเปล่ากับลมทีนี้เราก็มาดูสายฟ้ากับลมไม่ถูกกันเห็นไหมครับแล้วก็ดินกับว่างเปล่าก็เป็นธาตุปฏิปักษ์คือไม่ถูกกันเหมือนกันเรามาดูผลลัพธ์ที่เราจะได้ผลลัพธ์ที่เราจะได้เห็นไหมครับมังกรแม่เหล็กมังกรแม่เหล็ก1ตัวแล้วก็มังกรสายฟ้า แล้วก็เพิ่มโอกาสในการผสมพันธุ์เข้าไปเนาะโอเคถ้าเพื่อนๆมีมังกรพวกนี้ก็ลองทำตามดูนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายมังกรจักรพรรดิ มังกรจักรพรรดิเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็นตัว มังกรเงาปุกปุยเนาะ มังกรเงาปุกปุยตัวนี้ กับอีกตัวหนึ่งจะเป็นมังกรเรือดำน้ำนะครับ มังกรเรือดำน้ำโอเคถ้าเราใช้คู่นี้เสร็จปั๊บโอกาสที่เราจะได้ผสมได้มังกรจักรพรรดิเนี่ยมันจะเป็น1ใน5เนาะบางทีเป็นคู่อื่นก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคู่นี้ก็ได้เนาะแต่ว่าตัวที่ผมเลือกมาเนี่ยโอกาสที่จะได้เนี่ยรู้สึกว่าคู่เนี้ย ในมังกรที่ผมมีเนี่ยผสมมาแล้วเนี่ยโอกาสที่จะได้เนี่ยมันมากก็คือมันจะเป็น1ใน5ที่เราจะได้มังกรจักรพรรดิเนาะถ้าเอาตัวอื่นผสมกันบางทีมันอาจจะได้1ใน8 1ใน10อะไรก็ว่าไปก็คือเป็นตัวนี้นะครับมังกรจักรพรรดิ โอเคก็ที่แนะนำมาจะมีมังกรทั้งหมด5ตัวนะเพื่อนๆเรามาทวนกันเนาะมังกรทัตตะวันมังกรประหลอดมังกรแม่เหล็กสายฟ้าแล้วก็จักรพรรดินะครับแล้วก็ตัวมังกรที่ผมแนะนำไปสำหรับเพื่อนๆบางท่านน้องๆบางท่านจะบอกเฮ้ยพี่เฮ้ยผมยังไม่มีตัวนี้เลยเช่นผมยังไม่มีเงาปุกปุยเลยอะตัวนี้ทำยังไงอะก็ไม่เป็นไรครับถ้าไม่มีเงาปุกปุยก็ให้เพื่อนๆใช้ธาตุเอาอย่างเงาปุกปุยเนี่ยเป็นธาตุแสงกับสายฟ้าใช่ไหมสมมุติเราไม่มีมังกรปุกปุยเราก็กดไปที่ธาตุแสงเลยเรามีมังกรตัวไหนบ้าง ที่เป็นธาตุแสงตัวไหนก็ได้ครับเพื่อนที่เพื่อนๆมีไม่ต้องตามผมก็ได้เนาะ อย่างเช่นเราอาจจะเป็นมีมังกรปลาเรืองแสงตัวนี้ เห็นไหมครับมันก็มีโอกาสผสมได้จักรพรรดิเหมือนกันแถม ติด1ใน4ด้วยอ้าวติด1ใน4ด้วยน้อยกว่าโอกาสได้เนี่ยมีเยอะกว่าตัวที่ผมแนะนำไปอีกนะ มีโอกาสได้มากกว่าตัวเงาปุกปุยอีกเนี่ยครับอย่างตัวนี้เห็นไหมมีโอกาสได้1ใน4ด้วย ได้มังกรจักรพรรดิหรือถ้าบางท่านบอกโอ้ยผมก็ไม่มีปลาเรืองแสงพี่ ทำยังไงได้บ้าง เอาตัวไหนก็ได้ครับที่เพื่อนๆมีอ่ะอย่างเช่นตัวนี้ก็ได้น้ำแหลมเงากับแสงกระดินเห็นไหมครับก็จะมีโอกาสได้จักรพรรดิเหมือนกัน ดังนั้น มังกรที่ผมแนะนำไปเนี่ย เพื่อนๆอาจจะไม่ต้องดูเน้นเป็นตัวมังกรก็ได้นะครับสำหรับท่านที่ไม่มีให้เน้นเป็นธาตุเอาแต่ละธาตุในการผสมกันเนาะโอเคถ้าเพื่อนๆเข้าใจการผสมของแต่ตัวธาตุของมังกรในแต่ละธาตุแล้วเนี่ยการผสมมันจะง่ายขึ้นครับนะครับโอเคทีนี้ก็เรียบร้อยเนาะสำหรับ EP นี้เป็นการแนะนำตัวมังกรธาตุปฏิปักษ์แล้วก็ EP ต่อไปเดี๋ยวผมจะมาแนะนำในส่วนของหลังจากที่เพื่อนๆได้มังกรธาตุปฏิปักษ์กันแล้วเดี๋ยวเราจะมาผสมมังกรระดับตำนานสำหรับสายฟรีทุกท่านกันเนาะโอเค สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรยังไงสามารถถามในช่องคอมเมนต์ได้เนาะผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วขอให้มีคนคอมเมนต์เถอะทุกวันนี้ล้างมากหน้าคอมเมนต์ <laughs> โอเคครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายและสวัสดีครับผม